สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังเรื่อง Killer เมื่อนักฆ่าอัจฉริยะปลอมตัวเป็นชายสุดธรรมดา ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย เล่น Cabal PC ได้แล้ววันนี้ สัมผัสความคลาสสิกแบบ original ใน Cabal Ultimate Combo บนคอมของคุณ ระบบครบ ลง dungeon ก็สนุก บูใน Nation War ก็มันหยด สมัครเล่นเกมผ่านลิงก์ด้านล่างสำหรับแฟนช่อง MangoMan เนี่ยกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ รับไอเทมฟรีมูลค่าสูงสุดถึง 1,000 บาททันที โหลดเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่เมืองนีสประเทศฝรั่งเศสครับ สเปนเซอร์พระเอกของเรื่องเป็นสายลับสังกัดหน่วยข่าวกรองสหรัฐ เขาได้รับข้อความแจ้งถึงภารกิจใหม่ นั่นคือปฏิบัติการสังหารนักค้าอาวุธที่ชื่อว่าเลเวโน พระเอกแท็กทีมกับคู่หูสาวครับออกเดินทางมายังเมืองนีสแล้วก็เข้าพักโรงแรมเดียวกับสาวสวยที่มีชื่อว่าเจน ซึ่งมาเที่ยวฝรั่งเศสพร้อมกับครอบครัว ขณะนั้นผู้เป็นพ่อเนี่ยกำลังต่อว่าพนักงานโรงแรมที่ไม่ได้จัดห้องของเขากับลูกสาว ให้อยู่ติดกันตามที่ได้สั่งจองไว้ พ่อเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอ จึงอยากให้พนักงานหาห้องใหม่ และระบุว่าต้องเป็นห้องที่เห็นวิวชายทะเลด้วย เจนแอบเซ็งกับความจู้จี้ของพ่อ เลยขอตัวเข้าห้องพักก่อน เจนกับสเปนเซอร์ได้เจอกันครั้งแรกในลิฟต์หนุ่มหน้าหล่อถอดเสื้อโชว์ซิกแพคสุดเร้าใจ และอยู่ในชุดเตรียมลงน้ำทำให้เจนเนี่ยปิ๊งเขาตั้งแต่แรกเห็นครับ เธอพยายามทำหน้านิ่ง แต่ก็ไม่ยอมออกจากลิฟต์แถมกลับลงชั้นล่างทำเนียนเดินไปที่ชายหาด พระเอกรู้ทัน แต่เห็นว่าเธอน่ารักดี เขาจึงเป็นฝ่ายทักทายก่อน แนะนำตัวว่าชื่อสเปนเซอร์ และชวนเธอไปดื่มด้วยกันเย็นนี้ที่ร้านสเตลล่ามารี เจนดีใจแต่ต้องเก็บอาการไว้เพื่อรักษาฟอร์ม หลังจากเขาโดดลงน้ำหญิงสาวก็รีบกลับห้องพัก เปิดดูกระเป๋าเสื้อผ้าที่ติดตัวมา แล้วก็พบว่ามีแต่ชุดป้าๆครับ เธอเลยออกมาช้อปปิ้งตามหาชุดสวยเพื่อใส่ไปออกเดท ระหว่างนั้นพระเอกกำลังทำภารกิจลับใต้น้ำ เขาดำลงไปเอาอุปกรณ์ที่ซ่อนไว้ แล้วแอบปีนขึ้นเรือเป้าหมาย เพื่อติดตั้งระเบิดใต้เฮลิคอปเตอร์ เขาเตรียมโดดน้ำเพื่อหลบหนี แต่บอดี้การ์ดเนี่ยก็เข้ามาขัดจังหวะ พระเอกสวนกลับอย่างไว กระโดดถีบทำปืนมันร่วงหลุดมือ ล็อกคอคู่ต่อสู้ และพาร่างไร้ลมหายใจลงสู่ใต้น้ำ เย็นวันนั้นเจนแต่งหน้าแต่งตัวแบบจัดเต็มเพื่อไปเดทกับหนุ่มฮอต พระเอกเนี่ยก็มาในชุดสูทหล่อหรูดูแพงไม่แพ้กันครับ จนเหลือบเห็นพ่อแม่เดินตรงมาที่ร้าน หญิงสาวก็รีบหลบใต้โต๊ะ เพราะว่าเพิ่งโกหกพวกท่านว่าปวดท้องขอนอนพักที่ห้อง เจนกระซิบถามชายหนุ่ม เห็นผู้ชายตัวสูง มีหนวดที่อยู่หน้าร้านไหม พระเอกพยักหน้า และชมว่าหนวดเขาเท่ดีนะ เจนโกหกทันทีว่าตาแก่คนนี้พยายามลวนลามเธอตอนอยู่บนเครื่องบิน พระเอกบอกว่าเธอไม่ต้องหลบแล้วล่ะ เขาออกไปแล้ว ชายหนุ่มสังเกตเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่เขาเพิ่งวางระเบิดบินขึ้นฟ้า เขาเลยชวนเธอออกไปที่อื่น อ้างว่าอยากพาไปชมวิวนอกเมืองนิช พอออกมาจากร้านได้สักพักครับ เขาก็กดสั่งการระเบิดผ่านมือถือ เป้าหมายที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น ก็โดนบอมถล่มกลางอากาศ ภารกิจของพระเอกก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีอีกครั้ง จากนั้นชายหนุ่มเนี่ยก็พาเจนไปต่อที่ผับที่ถามถึงงานของเขา อีกฝ่ายก็โกหกว่าเป็นที่ปรึกษาธุรกิจต้องเดินทางบ่อยๆ ทั้งคู่คุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน และก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากขึ้นครับ เจนเขินจนดื่มเหล้าหมดแก้ว พระเอกเลยเอาเหล้ามาเพิ่มทว่าตอนที่เจนอยู่คนเดียว มีหนุ่มอีกคนเนี่ยแอบเล็งเธออยู่เช่นกัน เขาเดินตรงเข้ามาจีบ แถมยังดึงตัวเธอไปเต้นด้วย เจนอึดอัดแต่ไม่กล้าปฏิเสธ พระเอกเลยจัดการขอให้แทนทำเอาหนุ่มคนนั้นเนี่ยถอยหลังทันที เขาพาเธอกลับห้องพัก เจนเริ่มบ่นไปเรื่อย และบอกเขาว่าฉันคงดื่มหนักไปหน่อย ตอนนี้ฉันอึดอัดกับชุดนี้มากแล้ว มันคับเกินไปน่ะ พระเอกช่วยดึงป้ายยี่ห้อชุดออก เพราะนึกว่าเธอลืม เจนหน้าเหวอสารภาพว่าตัวเองเนี่ยตั้งใจเก็บป้ายไว้ เพื่อจะส่งชุดคืนร้านทีหลัง ชุดนี้มันแพงเกินไป และยังเปิดเผยความจริงเรื่องที่ว่าตาแก่มีหนวดคนนั้นเนี่ยก็คือพ่อของเธอเองครับ และเธอเพิ่งโดนแฟนทิ้งมา ก็เลยมาเที่ยวกับครอบครัวแทน พระเอกประทับใจความเปิดเผย แล้วก็ตรงไปตรงมาของเธอ เขาดึงตัวหญิงสาวมาจูบ และขอบคุณที่จริงใจกับเขา ชายหนุ่มตัดสินใจเล่าความลับของตัวเองบ้างครับ โดยเขาบอกว่าผมเป็นนักฆ่า และผมก็ไม่ชอบงานที่ทำเลย แม้ว่าคนที่ผมฆ่าไปเนี่ยจะไม่ใช่คนดีก็ตาม เจนได้ฟังก็เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆ กระทั่งพระเอกหันกลับมา ก็พบว่าหญิงสาวเนี่ยหลับไปนานแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่ออกเดทกันอย่างหวานชื่น แต่ก็ได้มีชายปริศนาเนี่ยแอบมองพวกเขาอยู่ห่างๆ จนกระทั่งพระเอกเหลือบไปเห็น ชายคนนั้นทิ้งหนังสือเล่มหนาไว้ที่เก้าอี้ และเดินจากไป พระเอกขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนจะแอบไปที่เก้าอี้นั้น หยิบหนังสือขึ้นมาดู และพบการ์ดเขียนข้อความว่าสุสานบ่ายสาม H เมื่อถึงเวลานัดพระเอกไปพบ H ซึ่งก็ย่อมาจากชื่อของฮอบรุกหัวหน้าของเขานั่นเองครับ พระเอกบอกว่าจะลาออกจากงานแล้ว อีกฝ่ายก็พยายามโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจ พระเอกจึงให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากฆ่าคนอีกแล้ว เขาอยากมีชีวิตที่เรียบง่าย สงบสุข หัวหน้าก็โต้กลับทันทีว่างานของเขาเนี่ยคือการกำจัดศัตรูของชาติ ไม่ใช่ฆ่าคนธรรมดาทั่วไป ที่ผู้คนทุกคนได้อยู่อย่างสงบนี้ ก็เพราะว่ามีคนอย่างพวกเราคอยปกป้องประเทศ พระเอกยังคาใจอีกเรื่องครับ เพราะชายที่เพิ่งโดนระเบิดเนี่ยเคยทำงานให้องค์กรเราทำไมตอนนี้เขาถึงกลับกลายเป็นเป้าหมายเสียเอง หัวหน้าก็อธิบายว่าคนพวกนั้นแปรพักย้ายไปทำงานให้อีกฝั่ง จากเพื่อนจึงต้องกลายเป็นศัตรู แต่พระเอกก็ยืนยันครับว่าเขาตัดสินใจไปแล้ว เขาจะวางมือจากนักฆ่า แม้ว่าหัวหน้าเนี่ยจะไม่เห็นด้วยก็ตาม พระเอกเริ่มคบหากับเจนอย่างจริงจังครับ แล้วก็พยายามเข้าหาพ่อเธอเพื่อสร้างความสนิทสนม แต่พ่อเจนเนี่ยก็ดูไม่ชอบเขานัก โดยเฉพาะเรื่องที่เขายังหางานไม่ได้ พ่อโชว์ฝีมือยิงปืนให้ดู เป็นการข่มขวัญแฟนลูกสาว และก็ยังเปิดเผยว่าเคยเป็นอดีตนาวิกมาก่อนด้วย พ่อลองให้พระเอกยิงนกบ้าง ทีแรกเนี่ยชายหนุ่มก็ทำท่าไม่เต็มใจ แต่เมื่อพ่อเริ่มเซ้าซี้ เขาก็โชว์ skill แม่นปืนระดับเทพจนพ่อทึ่ง พระเอกเปิดใจกับพ่อว่าเขารักลูกสาวพ่อจริงๆ และขออนุญาตแต่งงานกับเธอครับ ซึ่งอีกฝ่ายก็รับรู้ได้ถึงความจริงใจของชายหนุ่ม จึงยอมรับเขาเป็นคนในครอบครัว 3 ปีต่อมาสเปนเซอร์และเจนเนี่ยได้แต่งงานกันและอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้ว วันรุ่งขึ้นจะเป็นวันเกิดของพระเอก เจนบอกว่าเธอเตรียมของขวัญให้เขาแล้ว เป็นตั๋วเครื่องบินไปเมืองนีส พระเอกทำหน้าเฉย ไม่ได้ออกอาการตื่นเต้นดีใจอย่างที่เธอคาดหวังครับ เจนจึงถามว่าไม่อยากไปหรอ นั่นมันสถานที่ที่เราพบกันครั้งแรกนะ พระเอกก็อธิบายว่าช่วงนี้ที่ทำงานเขายุ่งมากครับ มีหลายเรื่องให้ต้องจัดการ จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็แยกย้ายกันไปทำงาน โดยพระเอกได้งานประจำเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างอาคาร ส่วนเจนทำงานสายไอทีที่บริษัทผลิตโปรแกรมรักษาความปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ต เจ้านายแจ้งงานด่วน ขอให้เธอเนี่ยไปประชุมที่สำนักงานในซานฟรานซิสโก และเธอคงต้องออกเดินทางพรุ่งนี้เช้า เจนไม่กล้าปฏิเสธนายครับ จึงต้องเปลี่ยนแผนจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้พระเอกคืนนี้แทน และโทรขอให้พ่อเนี่ยร่วมทำเซอร์ไพรส์ด้วย ภาพตัดมาที่ออฟฟิศของพระเอก เพื่อนร่วมงานคนสนิทชื่อว่าเฮนรี่ชวนเขาไปเล่นบาส พระเอกปฏิเสธโดยบอกว่ามีนัดมื้อค่ำกับเจน เมื่อถึงโต๊ะทำงาน พระเอกเห็นกล่องพัสดุลึกลับวางบนโต๊ะ เขารีบเปิดดู ซึ่งก็พบว่าเป็นหนังสือคู่มือเที่ยวฝรั่งเศส และมีโปสการ์ดเขียนข้อความบอกมาหาฉันจากเอชชายหนุ่มมองไปรอบๆ ไม่รู้ว่าใครนำมาวางไว้ จากนั้นเขาก็ถอดรหัสลับเพื่อหาสถานที่ และช่องทางในการติดต่อฮอบรูคหัวหน้าเก่า หัวหน้าบอกเขาว่านายออกไปจากเกมเฉยๆไม่ได้หรอก ซึ่งฮอบรูคมีงานใหม่ให้เขาทำครับ และถ้าปฏิเสธเนี่ยพระเอกมีปัญหาแน่ ระหว่างที่คุยโทรศัพท์ พระเอกก็เตรียมปืนพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่เมื่อเห็นว่าพ่อตาเนี่ยเข้ามาถึงห้องทำงาน ชายหนุ่มก็รีบวางสายทันที ท่าทางเขาดูแปลก จนพ่อสงสัย แต่พระเอกก็พยายามทำเนียนว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี พ่ออาสาพาลูกเขยไปเลี้ยงมื้อเย็น ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากไปครับ แต่ถ้าปฏิเสธคงจะเป็นเรื่องใหญ่ เขารีบเก็บของ แต่แล้วพ่อของเจนเนี่ยก็เห็นโปสการ์ดเสียก่อน เขาเอ่ยถามทันทีว่าเอชนี่ใคร พระเอกก็ตอบตามตรงครับว่าเป็นหัวหน้าเก่า ชวนให้กลับไปทำงานด้วยกัน ระหว่างที่อยู่ในรถพ่อตาจ้องจับพิรุธลูกเขยที่นั่งตัวเกร็งอยู่ข้างๆ พระเอกชวนพ่อคุยเล่น แต่ชายแก่ก็พยายามจับผิดเขาแทบทุกคำพูด เมื่อกลับถึงบ้านพบว่าเจนจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สามี เธอเชิญเพื่อนมาร่วมงาน และเพื่อนบ้านมาร่วมฉลองด้วย แต่พระเอกกลับไม่ตื่นเต้นกับงานสักเท่าไหร่ครับ ภายในใจเนี่ยยังกังวลเรื่องที่หัวหน้าเก่าติดต่อมา โอลิเวียเพื่อนร่วมงานของพระเอกเข้ามาอ่อยเขาต่อหน้าต่อตาเจนทำเอาเธอหงุดหงิดต้องแอบมาเมาส์กับเพื่อนสาว เธอรู้สึกว่าสามีดูไม่แฮปปี้กับงานวันนี้เลย และเริ่มกังวลว่าเขาเบื่อเธอแล้วหรือเปล่า หรือเขาอาจจะมีคนใหม่ คริสติน เพื่อนที่ทำงานของเจนถามว่าพวกเธอยังแซบกันอยู่ไหมล่ะ เจนตอบว่าก็ปกตินะ ไม่เคยเว้นช่วงเลยเพื่อนจึงให้ความเห็นว่าถ้าเรื่องบนเตียงยังดีอยู่ ก็ไม่เห็นต้องห่วงอะไรเลย คืนนั้นเจนลองถามพระเอกว่ามีอะไรในใจหรือเปล่า ถ้าอยากอยู่กับเขาในวันเกิด ไม่อยากไปทำงานเลย พระเอกเข้ามากอดเธอและบอกว่าผมโอเค ซ้ำยังแนะให้เธอรีบเก็บของเตรียมตัวเดินทางในตอนเช้าคำพูดของพระเอกทำให้เจนยิ่งไม่สบายใจครับ เพราะดูเหมือนเขาอยากจะให้เธอไป และจากที่อยู่ด้วยกันมานาน 3 ปีเนี่ยเจนรู้สึกว่าเขากำลังมีความลับอะไรบางอย่างกับเธอ เช้าวันใหม่ก่อนออกเดินทาง เจนบอกสามีเธออยากเลื่อนไปบินวันพรุ่งนี้แทนครับเพราะว่าอยากอยู่กับเขาในวันเกิด แต่พระเอกกลับเร่งให้เธอรีบไป และบอกว่าอยู่ด้วยกันในวันเกิดปีหน้าก็ได้ หลังจากเจนออกไปแล้วเฮนรี่ที่เพิ่งหายแฮงก์หลังจากที่เขาเมาหนักเลยได้ค้างคืนที่บ้าน พระเอกเปิดตู้เย็นหาของกินให้เพื่อน เฮนรี่อาศัยทีเผลอคว้ามีดจู่โจมพระเอกทันทีทำเอาเขางงตาแตกว่าเพื่อนเป็นบ้าอะไร แต่เมื่อเพื่อนยังไม่หยุดพระเอกจึงต้องสวนกลับล็อกมืออีกฝ่ายจนมีดร่วง แล้วก็ถีบกระเด็นไปอีกทาง เฮนรี่คว้ามีดประกาศจะฆ่าพระเอกซะ จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่พระเอกฝีมือเหนือชั้นกว่ามากครับ เขาใช้ม่านรัดคออีกฝ่ายได้ในที่สุด จังหวะนั้นเจนกลับมาที่บ้านพอดี เธอตัดสินใจเลื่อนไฟล์บิน เพื่อจะได้อยู่กับสามีในวันเกิด แต่กลับพบว่าพระเอกเนี่ยตีกับเฮนรี่จนบ้านแทบพัง ชายหนุ่มขอให้เธอไปหยิบปืนที่เขาซ่อนไว้ และยิงไอ้เฮนรี่ซะ เจนสับสน แต่เธอก็ทำตามคำสั่งสามี แม้จะจับปืนครั้งแรก แต่เจนก็ยิงแม่นไม่เบา เธอยิงโดนที่ขา พระเอกได้โอกาสจับหัวเพื่อนโขกโต๊ะทำให้มันหมดฤทธิ์เขาเช็คมือถือเฮนรี่พบว่าเพื่อนเนี่ยได้รับข้อความแบบเดียวกับที่เขาได้รับ สมัยยังเป็นสายลับ เขาเลยพอเดาเรื่องราวออก เฮนรี่เฉลยความจริงสุดอึ้ง มีคนอยากปิดปากพระเอก และเขามีค่าหัวถึง 20 ล้านเหรียญ ถ้าพระเอกไม่ตายในครั้งนี้ อีกสักพักนักฆ่าคนอื่นเนี่ยก็ต้องมาแน่นอน เจนแทบเป็นลมไม่ได้ยินเรื่องเช่นนี้ แต่ยังงงว่าสามีไปทำอะไรมา จึงได้โดนล่าหัว จังหวะนั้นเพื่อนบ้านก็เคาะประตูเรียกหาเธอ เฮนรี่ขู่นั่นไง พวกมันมาแล้วตั้ง 20 ล้าน ใครจะไม่อยากได้ แต่เจนก็บอกให้สามีสบายใจว่าเป็นแจ็คกี้คนข้างบ้านของเราเอง เธอจำเสียงได้ แต่พระเอกไม่กล้าไว้ใจใครอีก ขนาดเพื่อนสนิทที่ทำงานยังกลายเป็นมือสังหารไปได้ พระเอกเดินไปล็อกประตู และกำลังจะปลิดชีพเฮนรี่ แต่แล้วมือปืนลึกลับก็ยิงเข้ามาในบ้าน พระเอกรีบพาเจนหลบขึ้นรถหนีทำให้เฮนรี่รอดออกมาได้ เจนกลัวจนสติแตก เธอจะลงจากรถเพราะไม่รู้ว่าสามีไปทำอะไรมา เขาทำงานอะไรกันแน่ พระเอกจึงจำเป็นต้องเผยครับว่าเขาเคยเป็นสายลับ และหลังจากได้พบเธอที่ฝรั่งเศส เขาก็ลาออก เฮนรี่ขับรถตามมาพร้อมอาวุธสงครามชุดใหญ่ พระเอกกรีดบอกรถเตรียมโซ่ เนื่องจากเขาซ่อนปืนไว้เช่นกัน เฮนรี่ยิงกระหน่ำราวกับคนบ้า แต่พระเอกก็โชว์เก๋าขับหลบเลี่ยงกระสุนมาได้ พวกเขาขับเบียดกันไปทั่วหมู่บ้าน จนมาถึงเขตก่อสร้างครับ พระเอกใช้ทักษะการขับหลอกล่อให้อีกฝ่ายงง ก่อนจะพุ่งรถชนไอ้เพื่อนเลวให้ตกจากเนิน เขาตามไปดูซากรถเพื่อให้มั่นใจว่าเฮนรี่ไม่รอดแน่ พระเอกเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ต้องเผชิญหน้าต่อไปครับ เขามีกระสุนซ่อนไว้ในรถเช่นกัน เจนถามว่าคุณฆ่ามากี่คนแล้ว พระเอกบอกทันที 14 คน รวมไอ้เฮนรี่ก็เป็น 15 เขาเล่าต่อว่าเมื่อวานเนี่ยหัวหน้าเก่าเพิ่งติดต่อมา เขาจะไปถามหัวหน้าว่าเรื่องมันเป็นมายังไง จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางไปยังโรงแรมที่พักของฮอร์บรูค พระเอกขอให้เจนเก็บปืนไว้ เธอจะได้มีอาวุธปกป้องตัวเอง แต่แล้วก็พบว่าฮอร์บรูคถูกยิงดับคาเตียงครับ ซึ่งพระเอกก็เดาว่าเพิ่งเสียได้ไม่นาน เหยื่อโดน2นัดที่หัวใจ หนึ่งนัดที่ศีรษะมือปืนเป็นพวกมืออาชีพที่รับการฝึกฝนมาอย่างดีพระเอกพยายามหาหลักฐานครับค้นของส่วนตัวของฮอบรูคและพบว่าผู้ตายเนี่ยใช้นาฬิกาพิเศษแบบที่สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้เขาเก็บมันไว้เป็นหลักฐานเจนบอกพระเอกทันทีว่าเธออยากกลับไปที่บ้านพ่อแม่ตอนนี้แต่อีกฝ่ายก็ห้ามเธอเขาไม่อยากให้พวกท่านมาเกี่ยวด้วยและก็บ่นภรรยาว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ต้องกลับไปหาพ่อแม่ตลอดเขาไม่ชอบที่เธอเป็นแบบนี้พระเอกเผลอพูดความในใจเขารำคาญความเผด็จการของพ่อเธอครับที่ชอบบังคับให้เธอและเขาเนี่ยทำตามคำสั่งนางเอกไม่พอใจที่เขาตำหนิครอบครัวเธอแบบนี้เธอเครียดหนักจนอาเจียนออกมาทั้งคู่มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตพระเอกขอโทษที่พูดล่วงเกินพ่อเธอแต่เจนไม่ฟังครับรีบตรงดิ่งไปซื้อของที่ต้องการระหว่างนั้นหนุ่มเพื่อนบ้านเนี่ยก็ตรงเข้ามาทักพระเอกเตือนว่าอย่าลืมไปงานเลี้ยงหมู่บ้านคืนนี้ด้วยส่วนเจนเนี่ยกำลังมองหาที่ตรวจการตั้งครรภ์เธอสงสัยว่าการที่เธอเวียนหัวจนอาเจียนอาจเป็นเพราะว่าท้องครับพนักงานหนุ่มหุ่นล่ำเข้ามาทักทายพร้อมให้บริการพระเอกดูทรงแล้วยังไงหมอนี่เนี่ยมันก็น่าจะเป็นนักฆ่ามากกว่าพนักงานขายเขาเตรียมชักปืนพร้อมสู้แต่กลายเป็นว่าพระเอกหลอนไปเองเพราะว่าหนุ่มผิวดำคนนี้คือผู้เชี่ยวชาญสินค้าแม่และเด็กตัวจริงเสียงจริงหลังจากได้ของที่เจนต้องการแล้วพระเอกวางแผนจะไปหลบที่เซฟเฮาส์เขาต้องการรายงานการตายของฮอบรูคแล้วค่อยสืบหาว่าคนที่ฮอบรูคอยากให้เขาจัดการเนี่ยคือใครพวกเขาออกเดินทางอีกครั้งโดยขโมยรถของคนอื่นมาใช้ระหว่างเดินทางเนี่ยพระเอกติดต่อหน่วยงานที่เขาเคยทำงานด้วยจึงได้ทราบข้อมูลว่าฮอบรูคไม่ใช่เจ้าหน้าที่ขององค์กรอีกต่อไปครับเขาลาออกไปนานแล้วพระเอกอึ้งรีบตัดการติดต่อกับอีกฝั่งและวนรถกลับไปหาหลักฐานเพิ่มจากเฮนรี่เขาสันนิษฐานว่าคนที่ต้องการเก็บเขากับฮอบรูคเนี่ยคงเป็นกลุ่มเดียวกันครับพระเอกได้โน้ตบุ๊กของเฮนรี่มาแล้วเขาพาเจนมาที่ออฟฟิศของตัวเองและขอให้หญิงสาวซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีแฮกคอมพิวเตอร์ของเฮนรี่พวกเขาประหลาดใจครับเมื่อพบว่าเฮนรี่มีรูปเก่าๆสมัย2 ปีที่แล้วของพวกเขาด้วยพระเอกคาดเดาว่ามีคนส่งเฮนรี่มาเพื่อแอบติดตามชีวิตเขาพระเอกสะดุดกับภาพภาพหนึ่งครับเขาจำได้ว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปนั้นเจนได้ฟังก็ไม่พอใจคิดว่าชายหนุ่มอคติกับพ่อเธอทั้งคู่ก็เริ่มเถียงกันอีกรอบเจนขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่พระเอกเป็นห่วงอยากอยู่ข้างเธอตลอดเวลาเขาขอเข้าห้องน้ำด้วยกันแต่เจนก็ไม่ยอมสั่งให้อีกฝ่ายออกมาก่อนพระเอกได้ยินเสียงบางอย่างแถวห้องส่วนกลางครับเขาเตรียมปืนพร้อมรับมือศัตรูแต่ก็พบว่าเป็นวิเวียนเพื่อนร่วมงานของเขาเองแต่พระเอกก็โล่งใจได้ไม่นานสาวสวยชิงลงมือใส่เขาก่อนโดยที่พระเอกไม่ทันระวังตัวเธอเผยตัวตนว่าเป็นมือสังหารเช่นกันและฝีมือของเธอเนี่ยก็จัดจ้านไม่เบาครับแม้จะโดนพระเอกจู่โจมกลับเธอก็จับเขาทุ่มได้ทั้งคู่สู้กันนัวเนียผลัดกันลุกรับในตอนนั้นเจนก็ได้ยินเสียงปืนเธอรีบออกมาหาพระเอกและก็พบว่านักฆ่าสาวเนี่ยใช้สายไฟรัดคอเขาอยู่เจนอยากช่วยแต่ก็ใช้ปืนไม่คล่องแต่ด้วยความบังเอิญเธอยิงโดนคานทำให้โคมไฟทรงประหลาดลงใส่ร่างของวิเวียนจนสิ้นใจทันทีเจนเอาที่ตรวจครรภ์ให้พระเอกดูและก็บอกว่าเธอกำลังจะเป็นแม่คนแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะเป็นพ่อได้หรือเปล่าพระเอกก็กล่าวขอโทษเขารู้ว่าเธอรับไม่ได้ที่เขาเคยทำงานแบบนี้แต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนในอดีตได้เจนถามกลับแล้วคุณจะปกป้องฉันกับลูกได้ยังไงในเมื่อมีคนต้องการฆ่าคุณเต็มไปหมดเจนเป็นห่วงลูกครับจึงได้ขอแยกทางกับเขา แม้ว่าผู้เป็นสามีเนี่ยจะขอร้องอ้อนวอนยังไงแต่อีกฝ่ายก็ไม่ฟังเธอรีบขับรถออกไปจากที่นั่นทิ้งเขาไว้คนเดียวระหว่างทางโอลิเวียเพื่อนร่วมงานอีกคนของพระเอกก็ขับรถสวนทางเธอไปแถมยังชูนิ้วกลางใส่เจนเหมือนกับว่าเธอเนี่ยมีเรื่องหงุดหงิดอะไรมาตัดมาที่พระเอกเขากำลังครุ่นคิดว่าจะทำยังไงต่อไปครับแต่แล้วจู่ๆมือถือเฮนรี่ก็ดังขึ้นพระเอกเห็นเบอร์แล้วแทบช็อกเพราะเป็นเบอร์คนที่เขารู้จักทันใดนั้นรถส่งของขับตรงเข้ามาพนักงานส่งเอกสารให้เขาเซ็นรับพระเอกเริ่มระแวงทันทีและก็เป็นอย่างที่เขาคิดครับเพราะว่านี่คือมือสังหารอีกคนที่แฝงตัวมามันใช้ปืนกลไล่ยิงพระเอกซึ่งเขาก็ทำได้แค่วิ่งหนีเพราะว่าไร้อาวุธในมือแต่ก็โชคดีที่โอลิเวียขับรถชนร่างชายหนุ่มกระเด็นและทับซ้ำอีกรอบโอลิเวียถามไปทำอะไรให้ไอ้หมอนี่โมโหเขายังไม่ทันได้ตอบเอแกเนี่ยก็เหยียบคันเร่งจะเสยเขาอีกคนพระเอกเริ่มเครียดไม่รู้ว่ายังไว้ใจใครได้อีกไหมเพราะมีทั้งคนที่เขารู้จักและก็ไม่รู้จักต้องการกำจัดเขาพระเอกคว้าปืนมาป้องกันตัวโอลิเวียเกือบจะชนเขาได้แล้วแต่เจนก็ขับรถพุ่งชนสกัดให้ก่อนรถของโอลิเวียมาจอดหน้าถังน้ำมันพระเอกรีบคว้าโอกาสนั้นยิงรัวจนถังระเบิดทำให้โอลิเวียถูกย่างดับคากองไฟไปอีกราย พระเอกขอบคุณเจนที่ช่วยชีวิตเขาไว้และชวนเธอกลับบ้านเพื่อไปเอากระเป๋าหลบภัยในนั้นมีทั้งเงินอาวุธและของใช้ฉุกเฉินสำหรับเดินทางเจนไม่เห็นด้วยเพราะว่าเธออยากไปบ้านพ่อแม่มากกว่าพระเอกยื่นคำขาดให้เธอเชื่อเขาแล้วทุกอย่างจะดีเองพวกเขามาใกล้จนจะถึงบ้านแต่รถดันน้ำมันหมดทั้งคู่เลยต้องเดินเท้ากลับครับจู่ๆก็มีเรื่องระทึกอีกครั้งรถโฟร์วีลคันหนึ่งขับพุ่งตรงมาหาและยังมีมือปืนดักซุ่มยิงจากข้างทางพระเอกสั่งให้เจนวิ่งหนีก่อนส่วนเขาคอยยิงสกัดแล้วหนังก็เฉลยว่ามือสังหารคู่นั้นเนี่ยก็คือเพื่อนบ้านของพวกเขานั่นเองครับสองผัวเมียนักฆ่าซิ่งรถทะลุรั้วหวังพิชิตเงินค่าหัว20 ล้านแต่คู่ของพระเอกเนี่ยก็หลบหนีมาจนถึงพื้นที่จัดงานเลี้ยงจนได้พวกเขาหันซ้ายหันขวาเดินผ่านผู้คนรอบข้างอย่างหวาดระแวงเดาไม่ถูกจริงๆว่าจะมีนักฆ่าโผล่มาจากไหนอีกแต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยเขาบอกที่ซ่อนเธอให้หยิบกระเป๋าหลบภัยส่วนตัวพระเอกเนี่ยจะไปเอาอาวุธเจนได้ยินเสียงคนเดินผ่านเธอเดินตามมาจนพบว่ามีคนบุกบ้านจริงๆแต่เป็นแม่เธอเองและคริสตินเพื่อนสาวของเธอที่ใช้แม่เป็นตัวประกันคนที่บุกรุกเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ครับยังมีเพื่อนบ้านอีก2คนลอบเข้ามาถึงห้องนอนพวกเขาสงสัยว่าพระเอกซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าจึงรวมหัวกันยิงประตูจนพรุนถ้าเขาแอบอยู่ในนั้นก็คงไม่รอดซึ่งพระเอกก็อยู่ในนั้นจริงๆทว่าเขาหลบได้ในช่องลับด้านบนพระเอกถีบมือปืนหน้าหงายก่อนจะจัดการสองนักฆ่าจนแน่นิ่งตัดมาที่อีกฝั่งของบ้านคริสตินได้ยินเสียงปืนจากด้านบนเธอไม่พอใจที่มีคนชิงฆ่าพระเอกตัดหน้าและบ่นที่ต้องแฝงตัวมาตีสนิทกับเจนทั้งที่ในใจเนี่ยเธอรำคาญเจนแบบสุดๆคริสตินไล่สองแม่ลูกไปที่ห้องนั่งเล่นแต่แล้วเธอเนี่ยก็โดนลอบยิงจากพ่อเจนพระเอกตามลงมาและจ่อปืนขู่พ่อเขาเห็นมือถือของเฮนรี่เลยได้รู้ว่าพ่อเป็นคนสั่งการกำจัดเขาและฮอมรู้ครับเจนได้ฟังก็สับสนแต่พ่อเนี่ยก็ยอมรับตามตรงว่าใช่พวกที่จ้องจะฆ่าพระเอกเนี่ยเป็นคนของพ่อทั้งนั้นครับเขาไม่ไว้ใจพระเอกเลยส่งสายลับมาประกบแฝงตัวเป็นทั้งเพื่อนบ้านและเพื่อนที่ทำงานพ่อส่งแฟลชไดรฟ์ให้เจนแล้วบอกว่าข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนั้น ฮอบรุกแปรพักไปอยู่ฝั่งศัตรูเลยเป็นเหตุผลให้โดนเก็บในวันนั้นพ่อเห็นโปสการ์ดส่งข้อความจากเอชจึงรู้ว่าพระเอกจะกลับมาทำงานและจะมาตามล่าพ่อพ่อเลยให้นักฆ่าชิงลงมือก่อนแต่พระเอกก็ยืนยันว่าเขาไม่ฆ่าพ่ออยู่แล้วอีกฝ่ายก็แย้งครับว่าก่อนหน้านี้พระเอกเคยวางระเบิดที่นิชความจริงพ่อควรได้ขึ้นลำนั้นแต่พอเห็นพระเอกที่โรงแรมเขาเลยไม่ได้ขึ้นไปเจนตกใจที่พระเอกเคยพยายามจะเก็บพ่อเธอครับแต่อีกฝ่ายก็รีบปฏิเสธเขาไม่รู้มาก่อนว่าพ่อเป็นเป้าหมายของภารกิจนี้ด้วยและนั่นคืองานชิ้นสุดท้ายตอนนี้เขาเลิกฆ่าคนแล้วจริงๆและจะไม่กลับไปทำงานนั้นอีกพระเอกลดปืนลงปลดกระสุนเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจเจนขอให้พ่อวางปืนเช่นกันและให้คุยอย่างสันติเพราะวันนี้เธอเหนื่อยมาทั้งวันแล้วและหญิงสาวก็ได้เผยข่าวดีด้วยว่ากำลังจะมีลูกทำให้ทั้งพ่อและแม่เนี่ยตื่นเต้นดีใจที่จะได้หลานพ่อหันกลับมามองหน้าลูกเขยแล้วก็ยิงรัวไป 2-3 นัดเจนเห็นก็ตกใจมากครับนึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีแต่ก็พบว่าพ่อจัดการเป่าหัวนักฆ่าอีก2คนที่รอดชีวิตเจนขอให้ทั้งคู่อย่าฆ่าใครอีกอย่าโกหกปิดบังกันพระเอกจึงเผยความลับอีกเรื่องครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่อเมริกันแต่เป็นคนสวีเดนส่วนพ่อเองก็ยอมรับว่าเขาเคยทำงานให้องค์กรลับของรัฐบาล1 ปีต่อมาเจนคลอดลูกแล้วและพระเอกเนี่ยก็เริ่มไว้หนวดแต่เขาไม่ยอมรับว่ากำลังทำตัวเหมือนพ่อตาที่เขาเคยบ่นรำคาญมาก่อนเจนชวนสามีไปออกเดทสองตายายรับปากจะช่วยดูแลหลานให้ก่อนออกจากบ้านพระเอกแอบเปิดระบบเลเซอร์เพื่อคุ้มกันความปลอดภัยให้แก่ลูกน้อยเขาไม่รู้ตัวเลยว่านิสัยขี้ระแวงแบบนี้มันเหมือนกับพ่อตาเขาชัดๆครับและเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็จบลงตรงนี้ นี่คือ Killers 2010 ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 5.5 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten เนี่ยนักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 10% ฝั่งคนดู 41% ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ